จับแล้วเพื่อนร่วมชั้นเรียนนักเรียนหญิงหลังเกิดเรื่องทะเลาะวิวาทกัน หลังเกิดเหตุคนร้ายประกบนางสาวกิติยาพรขอสงวนนามสกุลนักเรียนชั้นม.5 ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดตรังเสียชีวิตในสภาพศพสวมเครื่องแบบนักเรียนนั้น ล่าสุดตำรวจได้สอบสวนญาติพี่น้องและเพื่อนผู้ตายจนได้ข้อมูลคนร้ายหลังจากนั้นได้นำตัวนายบีนามสมมุติซึ่งเป็นเพื่อนร่วมห้องเรียนกับผู้ตายสอบปากคำในที่สุดนายบีรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือยิงผู้ตายเนื่องจากหลงรักผู้ตายมาตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ม.ต้นแต่ผู้ตายไม่สนใจเพราะเห็นว่าตัวเองมีนิสัยเกเรและจะทำให้เสียการเรียนหลังจากนั้นตัวเองได้ย้ายไปเรียนที่อื่นประมาณ1ปีก่อนจะย้ายกลับมาเรียนที่โรงเรียนเดิมและอยู่ห้องเดียวเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนกับผู้ตายอีกครั้ง ทั้งนี้เมื่อวันศุกร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายบีได้ทะเลาะกับผู้ตายที่โรงเรียนและใช้มือตบหน้าผู้ตายพร้อมกล่าวคำอาฆาตแค้นไว้โดยมีเพื่อนในโรงเรียนเห็นเหตุการณ์หลายคนแต่ไม่มีใครคิดว่าจะกล้าลงมือยิงผู้ตายจริงตามที่อาฆาตแค้นไว้เพราะผู้ตายเป็นผู้หญิง